สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลมนชวนชม นะครับ ก็ เนี่ยครับของ นะ จัดขึ้นรถเรียบร้อย มาดูฝั่งนี้ นะครับ นี่ก็ เป็นเสื้อผ้า นะครับเป็นเสื้อผ้า ก็ใส่ถุงไว้นะครับก็เอาขึ้นรถเรียบร้อย นะครับ เสื้อผ้าใส่ถุงขึ้นรถ นะครับถังน้ำ นะครับ อาหารแล้วก็ น้ำปลานะครับส่วนหนึ่งก็ จัดขึ้นรถนะครับ ก็ย้ายนะครับก็เตรียมตัวย้ายไป อยู่กกอก นะครับย้ายไปอยู่กกอก นะครับ ย้ายไปอยู่กกอกแล้วนะครับก็ เตรียมนะครับเดี๋ยวข้าวสารไปหาซื้อข้างหน้า นะครับปลาแห้งมีนะปลาแห้งมีนี่ปลาแห้ง นะครับถุงปลาแห้งของเราอยู่นี่นี่ถุงปลาแห้ง นี่ครับปลาแห้งปลาหมึก นะครับเอาไว้ไปทานกินที่กกอก นะครับตัวนี้ก็จะจัดขึ้นเรื่อยๆนะจัดขึ้นรถ นะครับเสื้อผ้า นะครับ ก็นี่แหละเตรียมแพ็คอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวก็จะแพ็คไป ตรงนี้กกอกนะครับ เตรียมจัดคงจัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรอีกไหมที่จะต้องจัดขึ้น นะครับเดี๋ยวไปเดินดูแป๊บหนึ่ง นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติม ก็นี่แหละนะครับ ก็โดน ก็ยังว่าล่ะมานะครับเราก็ทำตามมาตรการตามกฎหมาย มันก็ยังดีกว่า คนที่ นะ คือบางทีนะ เราถูกฟ้องล้มละลาย นะครับก็เอาเราไป แขวน เอาเราแขวนไปด่า มัน คือพูดตรงๆมันเหมือนสมบัติผู้ดีเหรอครับผมอยากทราบเนาะ นะเอาคนนั้นไปแขวนเอาคนนี้ไปแขวนด่าไปแขวนประจาน นะครับ ถ้าผมมีเงินผมจะฟ้องอยู่ นะเพราะว่ามันมีรูปมีหน้ามีอะไรชัดเจน และเอาไปแขวนประจานอย่างนั้นนะฮะถ้ามีเงินผมก็ฟ้อง นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ไม่อยากจะไปอะไรมากมายไม่อยากไปให้ค่า นะครับก็ให้สังคม หมู่มากได้ดูเอาครับนะครับว่าการที่เอาคนอื่นไปแขวนเอาคนอื่นไปด่า เอาไปแขวนด่าแขวนประจานอย่างนั้นนะ ทั้งที่เราหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขา เราไม่ทำอะไรให้เขานะครับ นะเราก็อยู่ในส่วนของเราแต่สิ่งที่เขาทำคิดว่าสังคมน่าจะรับรู้ นะครับถ้าสังคมคิดว่า นะครับถ้าในสังคมเมืองไทยคิดว่าสิ่งนั้นที่เขาทำถูกต้องเหรอ นะครับ มันเป็นสมบัติของผู้ดีเหรอเป็นสมบัติของคนที่มีการศึกษา ระดับนั้นเลยเหรอ นะครับเป็นผู้ที่เยี่ยงรู้กฎหมาย นะครับแต่ประพฤติตัวเยี่ยงโจรนะครับแบบนั้นน่ะ ผมก็ว่ามันไม่มันไม่ถูกเนาะ ครับอยากให้ หลายๆคนมองครับ นะคนที่เราคิดว่าดีๆนี่แหละนะฮะ ก็เห็นการกระทำของเขาแล้วนะครับชัดเจนเลย นะครับแต่สำหรับผมเองก็ นะก็ไม่ได้อะไรหรอกก็ไม่มีปัญญาหรอกครับผมเป็นคนจนแล้วนะเป็นคนจนหาเช้ากินค่ำไม่มีปัญญาไปสู้หรือไปต่อ แนวกฎหมายหรอกครับนะ ผมเป็นแค่คนจบป.4 ไม่มีการศึกษาไม่ได้สูงหรอกนะครับที่จะไม่อาจจะไป ต่อรอง นะครับในเชิงกฎหมาย กับเขาหรอก ยังไงก็อยากให้ ที่คนทุกคนเห็นแหละนะครับ แต่การที่ผมพูดถึงอะไรก็ตามนะครับ มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงผมยังพูดเสมอเลยนะผมพูดเสมอในไลฟ์สด นะครับว่า บางที่เราพูดเรื่องจริง นะครับ แต่กลับไม่มีคนรับได้ ใช่ไหมฮะเวลาเราพูดเรื่องจริงไม่มีคนรับได้ บางคนก็หาว่าเรามโนหาเรา ปั้นแต่งเรื่องสารพัดสารเพ ใส่ร้ายคนนั้นใส่ร้ายคนนี้ นะครับถ้าเราพูดเรื่องจริงเขาก็รับไม่ได้ แต่ถ้าเรามโน ใช่ไหม ถ้าเรามโนเขาก็ชอบ อย่างนู้นอย่างนี้ นะจะบอกว่าคนนั้นคนหนึ่งไม่ดีแต่คนที่ไม่ดีเราบอกว่าดีดีเนี่ยโอ้ FC ชอบมากเลย ใช่ไหมฮะชอบมาก นะครับแต่จริงๆเราก็ นี่แหละผมยังบอกว่าการที่คนเราถ้า รับเรื่องจริงอะไรบางอย่างได้ก็น่าจะรับนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่รับแล้วคุณมารู้อีกที มันก็จะมีปัญหาอะไรอีกเยอะ เพราะว่าสิ่งไหนที่ดีเราก็บอกว่าดี อันไหนไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดี แต่การที่ผมพูดอะไร หรือว่าอะไรนะไม่ได้เป็นการ ไปต่อว่า ไม่ได้เป็นการต่อว่าช่องไหน ไม่ได้เป็นการต่อว่าใคร นะครับ ไม่ได้ต่อว่าใครเลย นะครับ เพียงแต่พูดไปในแนวทาง และหลายด้านนะครับ ผมบอกแล้วว่าให้ใช้ดุลพินิจในการฟังนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ เพราะว่าผมเชื่ออยู่แล้วว่า FC ยังไงเขาก็ฟังออก เขาก็ดูออกนะครับ ก็ เตรียมเก็บของนะครับ เก็บของจัดของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ครับก็จะออกเดินทาง สู่กกอก นะครับ ออกเดินทางสู่กกอก ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กันนะเดินทางใกล้ๆนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตลอดมานะ เป็นเพื่อนกันมาตลอด แล้วก็เป็นมิตรที่ดีครับ ผมกับยูทูบเบอร์ทุกๆคนที่อยู่กกอกก็ยังเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรภาพที่ดี ไม่ว่าผมพูดอะไรลงไป นะครับ ทุกคนเขาเข้าใจหมดนะ ครับผมพูดอะไรไปในยูทูบเบอร์ที่กกอกเนี่ยเขาเข้าใจกันหมดเลย นะครับ เพราะว่าถ้า อย่างผมเองถ้าผิดพลาดนะถ้าไม่มีใครบอกผมก็ไม่รู้ใช่ไหม นะครับ แต่ที่นี้ถ้าเราผิดพลาดปุ๊บแล้วมีคนบอกเราเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าตรงนั้นควรแก้ไขตรงนี้ควรแก้ไข มันดีออกนะครับ นะเดี๋ยวก็เจอที่กกอกก็ออกจากนี่ไป นะครับ จะไปถึงโคราชก็อาจจะ ประมาณ6 โมง นะครับ ประมาณ6 โมง โดยประมาณนะครับ 5-6 โมงเย็น นะครับ ก็จะตีม้วนเดียวถึงกกอกเลยนะครับ ไม่ได้แวะ พักที่ไหนก็จะอาจจะเติมน้ำมันเครื่องกับพัก ยางหน่อยนะครับ เพราะว่ากลางวันนี้ถนนน่าจะร้อนจัดนะครับ ของเต็มรถครับ นะฮะ ก็เอาไปเท่าที่เอาไปได้ นะครับค่อยๆขน นะครับ ที่สำคัญก็ขอบคุณคนที่ให้ รถมาใช้ นี่แหละนะครับ ก็ได้ใช้ขนของด้วยวิ่งไปนู่นไปนี่นะครับ ไปเป็นเพื่อนลุงด้วยอะไรด้วย ทุกอย่างนะครับ ก็ สู้กันต่อนะครับ สู้กันต่ออีก ชีวิตยังไม่สิ้นหวัง เมื่อที่ยังมีเรี่ยวแรงยังมีกำลังก็ต้อง สู้ต่อวิ่งกันต่อเดินกันต่อนะครับ ทำให้เขาเห็นในสิ่งที่เรา พูดไว้แล้วก็ต้องทำให้ได้ นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น จุดเริ่มต้นนะครับของชีวิตใหม่ นะครับ เริ่มต้นของชีวิตใหม่ละ ก็จะก้าวเดินต่อไปสู้ต่อไป นะครับ ไม่รู้กกอกเป็นยังไงบ้างเนาะชิดปากแปรดีขึ้นหรือยังเนาะ นะชิดปากแปรก็ ฝากถึงนะชิดนะชิดหายไวๆเดี๋ยวไปเจอกันที่กกอกนะชิดนะเจอกันที่กกอกก็3 เดือนไม่นานเดี๋ยวว่างๆแวะไปเที่ยวที่หนองแสงอยู่เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมไปหาอยู่ นะครับก็เอาใจช่วยชิดปากแปร นี่แหละอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับเนาะ ก็ ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปแล้วกันนะปากแปร <laughs> ยังจำคารมการหัวเราะได้อยู่ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับนะเดี๋ยวก็จะเริ่มเดินทางเดี๋ยวจะเริ่มออกเดินทางแล้วก็ฝากความคิดถึง ทุกๆช่องนะครับยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับ FC ทุกท่าน นะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรให้ FC นอกจากคำว่า ขอบคุณทุกๆท่านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่กกอกนะครับ เราไปเจอที่กกอกก็ขอบคุณมากนะครับผมเราขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ